อ๋อ อ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะบลู บลู บลู หายไปจริงเหรอเนี่ย ฮะ น้อยเจ้าตัวยุ่งนี่ <laughs>
พรุ่งนี้อากาศแจ่มใสทั่วญี่ปุ่น เป็นวันที่ไม่ต้องพกร่มเลยล่ะค่ะ
แม่ครับ
หืม
เงินค่าขนมขอเพิ่มได้มา
ว่ายังไงนะ
ก็มันไม่พอ
จะไม่พอได้ยังไงกันล่ะ
ยังไงก็ต้องกินเข้าไปทุกวันอยู่ดีนี่
ก็ใช่นะสิ นี่กินมะเขือเทศเข้าไปด้วยนะ
อรุณสวัสดิ์
นี่ทำการบ้านหรือยังอะ
ทำมันแล้วเธอล่ะ
ก็ทำมันหน่อยนึงเอง
เหรอ
แย่แล้วการบ้าน
อ่ะนี่
ทำไม่ยังทำแล้ว
ลอกฉันก็ได้นะ
เอ๊ะ
รับไปสิ
เฮ้พวกนั้นเขาจะลอกกันอ่ะเอาเหรอ เราไม่นะเราทำเอง
ขอบใจนะ
สวัสดีจ้า
คือนี่นะหลังเลิกเรียนวันนี้พวกเราไม่แข่งกับห้อง3นะเห็นคนในทีมเราเกิดไม่พอ ถ้าไงโคตะมาแข่งมา ถ้าโคตะแข่งนะพวกเราต้องชนะแน่เลย
เข้าใจแล้วฉันจะไป
จริงเหรอ ชโย
ก็แบบเนี้ยโทษนะ ยังไงคราวเนี้ยฉันก็ต้องไปลงแข่งอ่ะ
เข้าใจแล้วเมื่อวานเนี่ยฉันยังฝากโคตะดูเลยนี่นา
โทษทีนะ
ไม่เห็นต้องขอโทษเลยนี่
โคตะ
อ๋องั้นฝากด้วยนะ
อันนี้ พยายามเข้านะคุณพ่อ
<laughs> ได้
ไปกันเถอะ
โอ้
แล้วครับ
ไป มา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 
ระวังด้วยระวังด้วยเลย
โอ้ย
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วทำไงอะ
แย่ยังเลยไม่ได้เอาร่มมาด้วย
อะไรเนี่ยเซ็งเลยอะ
โอ้ยเจ็บนะแม่
รีบไปเปลี่ยนชุดซะด้วย
โอ้ยแย่ที่สุดเลยจะชนะอยู่แล้วแท้ๆเชียว
ไปก่อนนะ บลู ฉันน่ะมีแต่พื้นแค่นี้เอง โทษทีนะ แม่ ต้องกลับบ้านแล้วล่ะนะลูก
ฮัลโหล อ๋อค่ะ งั้นเหรอคะ งั้นถือสายรอสักครู่นะคะ โคตะ แม่ของไมจังโทรศัพท์มานะถามว่ารู้ไหมว่าไมจังไปไหนน่ะ
เอ๊ะ
เห็นบอกว่าไมจังอ่ะยังไม่ถึงบ้านเลย โคตะจะไปไหนน่ะ
ฮะ ภาชนะของไม้นี่ นายนั่นแหละที่ผิด เพราะนายถึงได้เป็นแบบนี้ไง ฉันน่ะ
จะบอกว่าตัวเธอไม่ผิดอย่างนั้นเหรอ ถ้าฝนตกแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเจ้าแมวเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะ
ก็แล้วจะเป็นอะไรได้ซะอีก ขืนปล่อยไว้มันก็ต้องตายแน่ๆฮึบ นี่นาย คิดจะฆ่าพวกพ้องของฉันอย่างนั้นเหรอเจ้าเด็กเมื่อวานซืน
เป็นผีเหรอ
น้อยผีเผลอที่ไหนก็เล่า
ฮะ
Momo น่ะเห็นแบบนี้แต่เป็นยมทูตที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ยมทูต
ยมทูต A100100 แต่จะเรียกฉันว่า Momo ก็ได้นะ
ยมทูตเหรอ
ผู้ที่มอบความตายไงล่ะ
ผู้ที่ มอบความตาย
พูดง่ายๆก็ผู้ที่พรากชีวิตละมั้ง
อ๋อ
ตาเจ้าแมวเนี่ย สวยดีนะ
เจ้าชีวิตบลูเหรอ
ดีไม่ใช่เหรอถ้าฉันเอาไปเนี่ย
มันก็ไม่ต่างกับทิ้งเอาไว้แบบนี้หรอก
ก็ได้ ยังไงเจ้าแมวตัวเนี้ยก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันแล้ว
เหรอ งั้นฉันจะฆ่าเลยนะ
อย่านะ
ความรู้สึกตอนนี้ เธออย่าลืมไปซะละ
เอ๊ะ
เพื่อไมจังที่ตั้งชื่อให้ เจ้าแมวตัวนี้ว่าบลูยังไงล่ะ
ทำไมเธอถึงรู้จักไม้ด้วยล่ะ
อะโถเอ้ยเมื่อกี้เพิ่งจะบอกอยู่หยกๆว่าเป็นยมทูต
ฉันน่ะเป็นผู้มารับวิญญาณของไมจัง
เอ๊ะ
แต่ว่าไมจังยังมีห่วงอยู่ ก็เลยไม่สามารถไปจากที่นี่ได้ ห่วงเธอกับบลูยังไงล่ะ
อ๋อ
เพราะถ้าเธอเกิดทิ้งเจ้าแมวตัวนี้ไปแล้วก็ ถึงไมจังได้ไปสวรรค์ก็จะไม่มีความสุข
แต่ว่าฉัน เลี้ยงคนเดียวฉันคงจะ
ทำได้อยู่แล้ว
ฮะ ไม่
ฉันอยากช่วยเจ้าแมวนี้ไว้ เหมือนกับที่โคตะคอยช่วยฉันมาตลอดเวลาไง เพราะฉันคิดว่า ถ้าเกิดว่าฉันสามารถเลี้ยงลูกแมวนี้ให้แข็งแรงได้ ฉันเองก็อาจจะแข็งแรงขึ้นมาบ้างก็ได้นะ แต่ว่าโคตะ ฉันไม่เสียใจหรอกนะ ฉันดีใจที่ได้เจอกับบลู แล้วก็ดีใจที่ได้อยู่กับโคตะสองคน
ไม่
ฉันจะไม่อยู่แล้ว ต้องฝากโคตะดูบลูด้วย ฉันต้องไปแล้วล่ะ ไปนะ โคตะ
ไม่ ไม่
พยายามเข้านะ คุณพ่อ
บลู
เธอนี่มันขี้แยจริงๆเลยนะ Momo
เพราะคนตายร้องไห้ไม่ได้ยังไงล่ะ ฉันเลยร้อง แทนพวกเขายังไง